สวัสดีครับ ผม A58 Vintage ครับ นี่ วันนี้พามาดู ของสวยๆ งามๆครับ
What I got, you gotta give it to your mama. What I got, you gotta give it to your papa. What I got, you gotta give it to.
แอดเอิง
ครับแต่เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้นี่ อ่ะ Soft Tee ครับ
ที่นี่ซอฟที ครับ
Soft Tee ครับผม ตัวนี้ก็เป็น bootleg ยุโรปนะครับ หายากนะ
ซึ่งไม่ได้เจอบ่อยๆ
ใช่
นี่ ถ้าจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำไปตัวเนี้ย
หายาก หายาก
นะ แต่ตัวนี้จะเจอบ่อย
เห็นครั้งแรก ผมเห็นครั้งแรกครับตัวนี้น่าจะ
ใครอยากครอบครองก็ทักมาได้นะครับ
มีตัวเดียวในไทยครับคุยเขาหมั่นไส้ครับ ใครมีก็ออกมาครับผม
นะออกไว้หรอก
ถ้าออกมาผมก็จะขอโทษด้วยครับ
นี่ นะครับ สนใจแบบนี้ก็ทักมาหาเราได้นะครับผม ติดต่อทางช่องทางนี้เลย
ตึ๊ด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  สวัสดีครับ ปุ๊บ